อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณยายอุ้ยทำไมได้เยอะจังอุ้ยอุ้ยน้ำเพชรอุ้ยคุณยายชนะแน่เลยอะอุ้ยคุณยายชนะแน่เลยอุ้ยได้แบงค์พันด้วยอะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา ตักเงิน
นี่นะคะเราก็มีกติกาโดยการเรานะคะจะใช้ผ้าปิดตา แล้วเราก็จะมาตักเงินนะคะ
ด้วยตะหลิวนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนลองทายนะคะว่าใครจะตักได้เยอะสุด1แฮชแท็กพี่เจ
ใช่ค่ะ
2แฮชแท็กยายใจ3แฮชแท็กน้องเพชรนะคะ
ใช่ค่ะความยากนะคะเราก็จะจับเวลาค่ะกี่นาทีดีคะน้ำเพชร
1 นาทีค่ะ
1 นาทีเลยค่ะโอ้โหจะตักได้เยอะไหมเนี่ยใครจะเริ่มก่อนคะ
ใช่ค่ะ
คุณยาย
คุณยายก่อนเลย
งั้นเราไปเริ่มตักเลยดีกว่าค่ะ
ข้อแรกนะคะน้องเพชรนะคะต้องปิดตาคุณยายก่อนนะคะ
ใช่ค่ะคุณยายเป็นคนแรกนะคะ
อ้าวปิดเลย
คุณยายเห็นอะไรนะคะเลขอะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
เลขอะไรคะลุงทาย
เลขหนึ่ง
ผิดค่ะเลข2
แปลว่าคุณยายไม่เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเพชรจะจับเวลาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคคุณยายจะเริ่มตักแล้วนะคะทุกคน
1 2 3เริ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณยายอุ้ยทำไมได้เยอะจังอุ้ยอุ้ยน้ำเพชรอุ้ยคุณยายชนะแน่เลยอะ อุ้ยคุณยายชนะแน่เลยอุ้ยได้แบงค์พันด้วยอะ
โอ้ยได้แบงค์100ด้วยโอ้ยได้แบงค์500ด้วยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย น้ำเพชรเราแพ้แน่เลย
ใช่แล้วเราต้องแพ้แน่ๆอ่ะ
เต็มตะกร้าหรือยังเนี่ย
อุ้ยน้ำเพชร
โอ้
อุ้ย
ย
ล้นแล้วค่ะตอนนี้จะล้นแล้วค่ะเริ่มจะไม่เหลือแล้วค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยทุกคนดูสิคุณยายตักได้เยอะมากเลยอ่ะ
26
โอ้โห
5 24 3
อุ้ยเหลือ 20 วินะคะอุ้ยคุณยายจะหมดแล้วว่ะ
เร็วๆเร็วๆ
อุ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยได้แบงค์พันด้วยอ่ะ
ดูสิคุณยายตักแบงค์พันไปเต็มเลยอ่ะ
โอ้ย
หมดหรือยังคะเพชร
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดเลยนะ8
โอ้โห
7 6
อุ้ยแบงค์พันมาอีกแล้วอ่ะ
3
อุ้ย
2 1หมดเวลา
อ้าวคุณยายหมดแล้วนะคะ
ไหนลองเปิดดูหน่อยดิ
เรามานับกันดูนะทุกคน
โอ๊ย ได้แค่นี้เอง
100
นับ
200เดี๋ยวนี้200แล้วนะคะ60 80 100 1 320 บาทค่
โอ้ยได้
โอ้
ะ
320แบงค์พันไม่ได้เลยอ่ะ
ต่อไปตาใครคะ
ตาน้ำเพชรค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เลขอะไรคะ
เลข4ค่ะ
เลข5 เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาเลยนะ
อุ้ยเพชร
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ้าวเริ่ม โอ้ยแบงค์พันไปแล้วโอ้ยแบงค์พันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยน้ำเพชรอย่าตักเยอะขนาดนั้น น้ำเพชรอย่าตักเยอะเดี๋ยวไม่มีให้เรา
โอ้ ย โอ้ยได้อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยน้ำเพชรอย่าโอุ้ยแบงค์พัน
โอ้ยแบงค์พันอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย น้ำเพชร
ตายหมดอีกแล้วโอ้ย
น้ำเพชรมันจะหมดแล้ว
ตายตายเต็มแล้วล้นแล้วล้นแล้วลูกล้นแล้วล้นแล้ว
อุ้ย น้ำเพชรมันจะไม่มีเหลือให้เราแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยแบงค์พันไปอีกแล้วอะ น้ำเพชร
อุ้ยจะหมดกองแล้วอ่ะ
น้ำเพชรตักเก่งอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห เก่งจริงเลยโอ้โห
ไม่เหลือไว้ ไม่เหลือไว้พี่เจลหน่อยเหรอ อุ้ยอุ้ยแบงค์พันไปอีกแล้วแบงค์พันไปอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดอีกแล้วเอาแบงค์พันปลิวอีกแล้วค่ะ
อุ้ยแบงค์500ไปอีกแล้ว
ตักแบงค์20บ้างสิคะ
เอาแบงค์ใหญ่ตลอดเลยนะเธอเนี่ยอุ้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 ย
โอ้โหได้อีกแล้วได้อีกแล้วอ่ะโอ้โห
อุ้ยทุกคน
ล้ นจานแล้วอ่ะล้นจานแล้ว
น้ำเพชรจะเต็มแล้วว่ะน้ำเพชรเต็มแล้วเนี่ย
โอ้ยหมดเวลาค่ะ
เย้เพชรหมดเวลาแล้วน้ำเพชรดูสิคะได้กี่บาท ได้เยอะไหม
แค่แบงค์พันใบเดียว
ขู่แบงค์พันใบหนึ่งเลยนะ
1,100
เดี๋ยวยายนับเองดีกว่า 1,310 บาท
เย้
โอ้ ยมองไม่เห็นเลย
1 2 3เริ่ม โอ้ยแบงค์พัน
อยู่ไหนอะ
โอ้ยพี่เจได้แบงค์100โอ้โห
โอ้
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน
แบงค์พันได้ไปเต็มแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้ยแบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันโอ้
โอ้โห
โหโอ้โห
มันอยู่ไหนหมดน่ะ
เยอะมาก
โอ้โห หมดแล้วค่ะหน้าตักเข้าในจานเข้าในถาดหมดแล้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ตักใหญ่เลยอ่ะหมดเลยหมดเลย ตักแบงค์20บ้างลูกตักแบงค์20บ้าง
โอ้ย
อยู่ไหนอะ
เร็วเร็วเร็วตักเร็ว
โอ้ ย
อยู่ไหนหมด
เร็ว
มันอยู่ไหน
ตักให้หมดเลยนะ โอ้ยตายแล้วล้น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 ถาดแล้ว
อยู่ไหน
หมดเวลาหรือยังคะ
ยังไม่หมดค่ะ1 2 3 2 1ยกมือหมดเวลา
โอ้โห หมดเวลาค่ะ
เปิดตา
อ้าวเปิดตาเลย
เจ๊เจ๊นะ
โอ้โหทำไมผ้ายับขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
ก็ไม่แก้ทำทั้งนั้นเลยค่ะ
นับเลย
อันนี้นะคะก็ประมาณ600
อันนี้600
1,600 1,600แล้วนะคะ ก็1,700 1,720 บาทค่ะ
โห 1,720 บาทเลยทุกคน
เต้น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 
ใครเป็นคนตักได้เยอะที่สุดคะ
พี่เจ
ใช่แล้วค่ะพี่เจเป็นคนชนะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
พี่เจเป็นคนเก่งอะตักเก่ง
น้องเพชรก็ได้ที่2
คุณยายได้ที่3นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอตังค์วันนี้ด้วยนะ